ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตรา3ห่วง สยามนิชชินเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกของคนทั้งมวล มาไต้หวันถ้าอยากจะหาของกินของฝากแบบอร่อยเหาะหลายหลากต้องที่ตลาดซื่อหลินครับซื่อหลินได้ชื่อว่าเป็นตลาดกลางคืนที่ทั้งดังที่สุดและก็ใหญ่ที่สุดในกรุงไทเปของไต้หวันครับ ตลาดกลางคืนถนนคนเดินที่นี่คึกคักมาก ตลาดฮอตฮิตอันดับหนึ่งของไทเปไต้หวันตลาดซื่อหลิน มาไทเปถ้าไม่ได้มาตลาดซื่อหลินถือว่ายังมาไม่ถึงไทเปจริงครับเพราะที่นี่เป็นแหล่งรวมสินค้าและอาหารหลายหลากมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับขนมของฝากไปจนถึงเกมตลาดนัด หรือแม้แต่นวดแผนไต้หวันโบราณก็มีให้บริการครับ ไฮไลท์อีกอย่างของตลาดซื่อหลินนั่นก็คืออาหารการกินนี่นะครับแหมที่นี่ถือได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนชอบกินเพราะมีอาหารให้เลือกกินกันจนพุงกางแหละครับ แม่ย่านนี้น่าจะเป็นคล้ายๆเยาวราชตอนกลางคืนที่บ้านเรานะ ของกิน อาหารเครื่องดื่มมีเยอะมากๆเลยแล้วคนแน่นมากด้วยฮะ เขาคงรวมร้านอาหารเด็ดๆเอาไว้ที่นี่เยอะมากด้วยฮะ ทั้งขนมทั้งอาหารบะหมี่ สเต็กเนี่ยฮะอาหารทะเล ผมว่าเงินคงสะพัดเฉพาะถนนเส้นนี้ซอยนี้เนี่ย แต่ละคืนแต่ละคืนเนี่ยคงเป็นหลัก10 ล้านอย่างน้อยนะ ดูฮะคนแน่นมากเลยนะฮะ แต่ว่าคนไต้หวันเนี่ยเขาก็นิยมมาเที่ยวเนี่ย ถนนกลางคืนที่นี่เหมือนกันเนี่ยซื่อหลิน แม่จะว่าไปแล้วอาหารหลายอย่างที่กรุงไทเปก็ดูคล้ายๆเมืองไทยแล้วครับทั้งบะหมี่เกี๊ยวน้ำไส้กรอกไปจนถึงขนมหวานแต่คนไต้หวันเนี่ยนะครับเขาจะกินรสจืดกว่าคนไทย อ๋อยังมีเมนูเด็ดยอดฮิตอีกอย่างที่คนไต้หวันเขาชอบกันมากนี่ฮะนี่เขาเรียกกันว่าตั้นตั้นเจียนแปลเป็นไทยก็คืออส่วนแหละครับอส่วนไข่กับหอยนางรมนี่แหละครับ แน่นะฮะเดินนับร้านขายอส่วนได้เนี่ยเกือบ10ร้านติดๆกันแล้วครับนั่นแหละฮะสีสันเมืองอาหารอร่อยและรวยอารยสถาปัตย์กรุงไทเปเกาะไต้หวันครับ และนี่ฮะทุกที่โดยเฉพาะจุดหลักๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นอารยสถาปัตย์ อย่างนี้ชั้นบนดินลงไปใต้ดิน food court นะครับทานอาหารเนี่ย ก็ต้องลงลิฟต์ทำไมนะ นี่วีลแชร์ และวันพฤหัสบดีหน้าเวลาเดิม 17:30 น.กลับมาพบกับกฤษณะทัวร์ยกล้อส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์ที่ไต้หวันกันต่อครับ มองจากชั้น 89 ของตึกอดีตแชมป์โลกไทเป 101 นะครับ ที่นี่ชาวไต้หวันเขาเรียกว่าสือหู เป็นบ้านพักตากอากาศของ เจียงไคเชก สมัยที่เป็นผู้นำของไต้หวัน